สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาทักทายกันอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้วันสุดสัปดาห์จะได้พักผ่อนกันอีกแล้วเนาะ หยุดยาว3วันหาทริปกันหรือยังคะ ใครไปหัวหินเจอนันนี่ได้นะ ส่วนใครที่ไม่ได้หยุดยังทำงานกันอยู่ก็สู้ๆค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนันนี่ขอคนละ1ไลค์ให้น้องได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปได้ไหมคะ หรือถ้าหากพี่ๆชอบสไตล์การทำคลิปของนันนี่ สามารถกด support เป็นกำลังใจให้หนูได้ที่แถบขอบคุณด้านล่างได้เลยค่ะ มาค่ะ วันนี้หลายคนอาจจะพอดูออกแล้วแหละว่าวันนี้นันนี่พามาชมโครงการอะไร ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้หนูก็ยังพามาอยู่กันที่โครงการรถไฟความเร็วสูงเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่นอกใจไปต่างจังหวัดแถวภาคอีสานอยู่หลาย EP ก็ยังมีพี่ๆถามหาแต่รถไฟความเร็วสูงตลอดเลยค่ะ <laughs> บางทีก็อยากสลับสับเปลี่ยนกันบ้างเนาะจะได้ไม่น่าเบื่อค่ะ นันนี่ก็บ้าจี้ด้วยสิถามหากันบ่อยๆก็ตามใจตลอดแหละ <laughs> วันนี้พากลับมาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนันนี่ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่สามารถพาไปไหนไกลได้จริงๆค่ะ ก็อยู่กันแถวแถวชานเมืองแถบเชียงรากน้อยไปก่อนนะคะ ช่วงงานก่อสร้างแถวเชียงรากน้อยเป็นอีกจุดก่อสร้างที่นันนี่พามาชมบ่อยมาก บ่อยพอๆกับสัญญาที่ 4-7 ช่วงสระบุรีเลยค่ะ แต่ถึงจะมาบ่อยแต่รับประกันเลยค่ะว่าไม่ซ้ำแน่นอน บางทีจะพามาอัปเดตเจาะในระดับหมู่บ้านบ้างคงไม่ว่ากันนะคะ อย่างเช่นวันนี้พามาชมอีกจุดที่ยังไม่เคยมาเลยค่ะ ที่นี่คืองานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงกิโลเมตรที่ 42+450 ถึงกิโลเมตรที่ 42+900 ผ่านหมู่ที่ 3 บ้านคลองเปรม ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่มาหา location ถ่ายคลิปจนไม่มีที่ไปถึงขั้นต้องตัดย่อยอัปเดตเป็นระดับหมู่บ้านแล้วนะคะ <laughs> จุดนี้ถึงจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็ถือว่าคืบหน้าไม่เบาอีกจุดเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆจำคลิปอัปเดตงานก่อสร้างช่วงเชียงรากน้อยก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ที่นันนี่พามาอัปเดตสิ้นสุดไว้บริเวณช่วงสะพานข้ามทางรถไฟถนนกาญจนาภิเษกนั่นแหละ และจุดนี้คือจุดที่ข้ามถนนกาญจนาภิเษกต่อมาอีกฝั่งนั่นเอง ซึ่งทั้งสองฝั่งเหลือไม่อีกกี่ร้อยเมตรก็จะติดตั้งคานทางวิ่งเชื่อมต่อกันแล้วค่ะ ถ้าหากติดตั้งคานทางวิ่งเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งครบเมื่อไหร่ สัญญาที่ 4-3 จะเป็นอีกสัญญาที่ก่อสร้างคืบหน้ามากที่สุดอีกจุดค่ะ เพราะจะมีแนวเส้นทางรถไฟยกระดับมากถึงหลายสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว อยากจะบอกว่าเมื่อขับรถผ่านแถวเชียงรากน้อยมองเข้ามาอลังการสุดๆเลยค่ะ ไม่คิดเลยเนาะว่าวันหนึ่งแถบชานเมืองที่เป็นท้องทุ่งนาจะเกิดโครงการแบบนี้ได้ สุดยอดมากเลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นสาวกแบบนันนี่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมาก มีใครตื่นเต้นเหมือนนันนี่ไหมคะ ขนาดหนูมาดูบ่อยๆแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าวันหนึ่งจะต้องมาชอบอะไรแบบนี้ เอาไปเอามากลายเป็นชอบซะงั้น <laughs> ขอบคุณโครงการต่างๆนะคะที่ทำให้นันนี่ได้มาเจอพี่ๆ นันนี่มีความสุขมากค่ะที่ได้ทำและจะทำตลอดไปค่ะ เอาไปเอามาทำไมเข้าดราม่าซะงั้น <laughs> มาต่อกันดีกว่าค่ะ สำหรับงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงกิโลเมตรที่ 42+450 ถึง 42+900 พิกัดตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านคลองเปรม ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยตั้งอยู่ในสัญญาก่อสร้างที่ 4-3 ช่วงนวนครบ้านโพ แนวเส้นทางจะเป็นงานโครงสร้างตัดผ่านชุมชนโดยขนานไปกับแนวเส้นทางรถไฟทางคู่เดิมค่ะ โดยก่อสร้างเป็นโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว ระยะทาง 23 กิโลเมตร หรือประมาณ 14 ไมล์ อีกทั้งสัญญาที่ 4-3 ช่วงบริเวณนี้ยังอยู่ในแนวเชื่อมต่อเข้ากับศูนย์ซ่อมบำรุงอีกด้วย และใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 11,525 ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า CSNWRAS ปัจจุบันมีการดำเนินการคืบหน้าไปแล้ว 21.30% ค่ะ สำหรับสัญญาที่ 4-3 นับว่าเป็นอีกสัญญาที่คืบหน้ามากที่สุดค่ะ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าอยุธยาอาจจะเข้าใจว่ายังก่อสร้างได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าข่าวบอกว่าติดปัญหานู่นนี่นั่นเยอะมาก แต่อยากจะบอกว่าจุดที่เป็นปัญหายังก่อสร้างไม่ได้มีแค่ช่วงตัวเมืองและสถานีอยุธยาเท่านั้นค่ะ ส่วนจุดอื่นๆเข้าพื้นที่ก่อสร้างปกติคืบหน้าไปเยอะมากพอสมควรแล้วเด้อ ตอนนี้มีข่าวสถานีอยุธยาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานอีกด้วย นันนี่ว่าอีกยาวสำหรับสถานีอยุธยา มีแววสร้างข้ามอยุธยาไปก่อนอีกด้วยนะ ถ้าพูดคุยกันไม่จบ ส่วนตัวมองว่าก็สร้างข้ามไปก่อนค่ะ เอาจุดที่พร้อมก่อน เมื่อจบเมื่อไหร่ค่อยสร้างสถานีอยุธยาเพิ่มเติมเอาค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็สงสารคนอยุธยาที่ต้องการมีรถไฟความเร็วสูงเหมือนกันนะคะ ยิ่งช้ายิ่งขาดโอกาสค่ะ การอนุรักษ์ก็ต้องคู่ไปพร้อมกับการพัฒนานะนันนี่ว่า เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ดราม่าเด้อ ก็ต้องว่ากันต่อไปเนาะ นันนี่ขอเอาใจช่วยให้ปัญหานี้จบลงเร็วๆแล้วกันค่ะ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนท้ายต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และมาพูดคุยเป็นกำลังใจได้จ้า อยากจะบอกว่านันนี่เข้ามาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะ ขออย่างเดียวพูดคุยกันด้วยข้อความที่สุภาพและไม่ทะเลาะเรื่องการเมืองนะคะ นันนี่ไม่อยากบล็อกใครเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าทะเลาะกันเลยนะ และต่อไปนี้นันนี่สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ EP หน้าจะพาไปที่ไหนอีกต้องรอติดตามนะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ บาย